แต่ว่ากลุ่มที่แล้วอะเขาขิงมานะ
เขาขิงเลยเหรอ
เขาบอกเลยบอกว่าที่ผมได้มากันก่อน
ครับ
เป็นเพราะผมหน้าตาดีกว่าทีมนู้น เขาบัฟเรานะเราว่าไงอ่ะ
ที่เขาได้มาก่อนเพราะเขาหน้าตาดีกว่า
เขาพูดอย่างนั้น
ที่ได้มาทีหลังเพราะว่าหน้าตาดีกว่าอีก
อ๋อ
เหนือฟ้าย่อมมีฟ้าครับ
ดี
แต่ไม่เถียงนะครับพวกเขาหน้าตาดีจริงแต่แค่พวกผมหน้าตาดีกว่า
EFM FANDOM LIVE
ต้อนรับน้องๆด้วยนะจ๊ะ สวัสดีทักทายแฟนๆแฟนดอมหน่อยดีกว่าไปเริ่ม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชาว
เดี๋ยว
แป๊บนึงนะ
เธอไม่สวัสดีแล้วแนะนำตัวก่อนเหรอยังไงทีละคนอ่ะเริ่มเจสเริ่ม
ครับสวัสดีครับผมเจ THC นะครับ
สวัสดีครับผมลอตเต้ THC ครับ
สวัสดีครับชาว EFM FANDOM ผมคอปเปอร์ THC ครับ
สวัสดีครับแฟน EFM ผมเพิร์ธ THC ครับ
week ที่แล้วเนี่ยแม็กมีโอนิวเขาบอกว่าเซตนี้ตัวตึงทุกคน
อันนี้
จริงไหม
มันก็แน่อยู่แล้ว
จริงๆพวกเราเป็นเซตที่แซ่บพี่
เซตที่แซ่บ
แซ่บยังไงแซ่บยังไง
อย่างนี้คือแบบแซ่บเซ็กซี่ อันนี้ขอข้ามก่อน
ทำไมอ่ะ
แก้เยี่ยมเลย
น่ารักน่ารัก
อ๋อ
คอปเปอร์
โชว์เข้าไปโชว์เข้าไป
อันนี้หุ่นแซ่บครับ สุดท้ายผมปากแซ่บครับพี่
ปากแซ่บ ไอ้นี่มันปากแจ๋วนะ มันปากแซ่บๆหน่อยแบบนี้นะครับทั้ง4คนให้รีวิวคนข้างๆหน่อยหนึ่งว่าเขาเป็นคนนิสัยอย่างไร
ผมต้องรีวิวพี่เหรอ
ไม่ใช่ข้างๆสิ
ถ้าเกิดจะรีวิวพี่ พี่จะให้ตัวอย่างไปลองใช้ก่อนนะ เธอต้องรีวิวเพื่อนเธอแล้วเดี๋ยวให้เพิร์ดรีวิวเจษ โอเค
ก็
ลอตเต้เป็นยังไงเริ่ม
ลอตเต้เป็น
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็
เอาเรื่องไม่ดีก็ได้นะ
ได้พี่ ลอตเต้เป็นคนที่นอนแล้วกลนนะฮะ
ถามจริง
กลดังไหมกลดัง
ดังมาก
มอไซค์ครับพี่
โอ้เหรอ โอ้โห
คอนโดมี4ชั้นพี่อยู่ชั้นล่างพี่
คนเป็นจังหวะเลย
ไหนลองซิหนึ่งสองสาม
ใช่ไหม
ของจริงดังกว่านี้ครับใช่ครับวันคอนเสิร์ตที่เราแบบว่าเปิดตัวกับแฟนครั้งแรกเพิร์ธก็อุตส่าห์หนีไปนอนคนเดียวในห้องครับสักพักเพิร์ธตื่นสะดุ้งตื่นนะครับแบบบนฝันร้ายหันไปเจอพี่โรเต้ครับ อยู่ข้างผมแบบ
เดี๋ยวก็ผีเข้าหรือเปล่า
แบบอะไร
ลอตเต้รีวิวคอปเปอร์จ้ะ
คาดหวังกันนะพี่
จริงๆคอปเปอร์เป็นเด็กที่น่ารักนะครับ
จริงอันนี้การันตี
ถ้าเกิดเขาไม่พูด
เอา แปลว่าเป็นคนพูดเยอะเหรอ
ใช่
จริงนะครับผมเป็นคนคุยไม่ค่อยเก่งนะครับผมคุยไม่ค่อยเก่งแต่รักหัวใจนะครับ
เรื่อง
อันนี้มึงไม่ผ่านเหรอ
ผ่านเป็นเอฟเฟกต์ประจำตัวเขา กดชักโครกไง คอปเปอร์รีวิวเพิร์ดจ้ะ
มันแซ่บหมดเลย
แซ่บ
ใส่แซ่บคนนี้เขาแซ่บมากครับพริก10 เม็ดก็ยังไม่พอ
หรอ
เอาสิโชว์ความแซ่บหน่อย
พอแล้ว
ใช่แต่เพิร์ดเป็นคนที่เรียกว่าไงครับ วางตัวเก่งมากครับพูดเก่งมาก
จ้ะ
เวลาเราไม่รู้จะพูดอะไรเราก็หันมองไปทางเพิร์ด
คิดอะไรไม่ออก
บอกเพิร์
ดคิดอะไรไม่ออกบอกเพิร์ด
ครับผม
จริงเหรอเขาจะหาทางออกให้เราเสมอเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทันใดนะครับวันนี้
ไหวพริบเก่งมากคนนี้
เพิร์ดกันที่คาดหวังแล้วนะ คาดหวังเพิร์ดรีวิว เจ็ตนะ
พี่เจษเหรอครับ โอ้พูดจริงผมนึกอะไรไม่ออกแต่ว่า เป็นอารมณ์ความรู้สึกแรกที่มาเจอเขาครั้งแรกเลยเพราะถือว่าเขาเป็นคน หล่อเหมือนมีธุระตลอดเวลา
ทำไมอ่ะ
คือหล่อแบบเหมือนเพิ่งตื่นหรือไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อาบน้ำแต่หล่อเหมือนกับมันจะไปอีเวนต์หรือไปงานแต่งอะไรตลอดเวลาเขาหล่อแบบคือไม่ทำอะไรก็หล่อพี่แบบนั่งเฉยๆเขาเป็นคนมองเพลินนะครับเขาสามารถเอาป๊อปคอร์นถังนึงแล้วก็นั่งดูพี่เจษเดินไปเดินมาได้เพลิน สบายตาไปหมดเลย
แต่ตอนอยู่ด้วยกันไม่ได้พูดแบบนี้
ไหวพริบไงแก้ปัญหา
ขอบคุณ
ทำไมเวลาอยู่
อยู่ด้วยกันพูดไงอ่ะ
เพื่อนชอบพูดว่าไง
มันออนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ยิ่งอยากรู้เขาไม่อยาก
เดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวเมาส์กันครับพี่
โอเค
ได้ครับเดี๋ยวเมาส์กัน
แต่ว่ากลุ่มที่แล้วอ่ะเขาขิงมานะ
เขาขิงเลยเหรอ
เขาบอกเลยบอกว่าที่ผมได้มากันก่อน
ครับ
เป็นเพราะผมหน้าตาดีกว่าทีมนู้น เขาบัฟเรานะเราว่าไงอ่ะ
ที่เขาได้มาก่อนเพราะเขาหน้าตาดีกว่า
เขาพูดอย่างนั้น
ที่ได้มาทีหลังเพราะว่าหน้าตาดีกว่าอีก
อ๋อ
เหนือฟ้าย่อมมีฟ้า
ดี
แต่ไม่เถียงนะครับพวกเขาหน้าตาดีจริงแต่แค่พวกผมหน้าตาดีกว่า
ที่อยากรู้ด้วยส่วนตัว ทำไมเพอต้องแซ่บขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ในถึงในรายการ
การแต่งตัวการ
สไตล์อ่ะ
ทำไมเราถึงดูแบบแต่งตัวจัดแล้วก็ดูแต่งตัวแซ่บกว่าคนอื่น
มัน เกิดมาก็แซ่บเลย
แบบนี้สินี่ไงมีคนส่งข้อความมาผู้บ่าวเสื้อแดงหล่อมากเลย
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ นี่
พูดเป็นภาษาถิ่นด้วย เลิศนะครับอะไรนะ
พี่รู้ว่าผมเป็นคนอีสานเหรอ
ไม่รู้ เป็นคนอีสานเหรอ
ใช่พี่
จังหวัดอะไร
ขอนแก่นฮะ
เหมือนกันเลย พี่คนใต้นะ
อ้าวเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ใช่คนเดียวกันแล้วครับผม
อยากมีส่วนร่วม
อ๋อ โอ้โห
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาดโมเมนต์ฟินๆ แบบนี้กดเลย กดเลยง่ายง่าย อะไรอะ
EFM FANDOM LIVE.